ขอบคุณครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปากน้ำที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมต้องมาทำหน้าที่เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของผมเหมือนกันพี่น้องต้องปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองเหมือนกันใช่ไหมพี่น้องครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย เสรีภาพพลดอนภาพนะครับเราจะต้องเสมอภาคกันและ พี่น้องประชาชนทุกคนจะได้รับการคุ้มครอง ทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องมีความสำคัญหมด พ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงตบมือให้กับตัวเองหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมต้องขอกราบเรียนว่าศักดิ์ศรีของความเป็นคน มันจะหมดไปอย่างแน่นอนถ้าพี่น้องประชาชนไปหลงตามหลังไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องครับ ผมขอกราบเรียนด้วยว่า วันนี้ มันมีข่าวออกมาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่ผมจะเปิดเผยเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่น้องฟัง และให้พี่น้องได้สบายใจได้ เกมการต่อสู้นี้ไม่ต้องไปเกรงกลัวใคร เพราะบ้านเมืองนี้เราอยู่มานาน อยู่มาชั่วนาตาปี ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราจนชั่วลูกชั่วหลานและสืบต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตกถึงชั่วลูกชั่วหลานก็คือการที่จะปกป้องผืนแผ่นดินประเทศไทยและอธิปไตยไปถึงชั่วลูกชั่วหลานให้มันเกิดสันติสุขแก่สังคมแก่ประเทศชาติใช่ไหมพี่น้องครับ เราจะไม่ยอมไม่ก้มหัวให้ใครที่จะมาบงการเราเราไม่ก้มหัวให้ใครมาบังคับมาขู่เข็น มาใช้งานแรงงานเราเยี่ยงทาสพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ นะครับ ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องด้วยเสียงดังๆว่า เราจะต้องต่อสู้ร่วมกันสู้หรือไม่สู้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สู้นะครับ พี่น้องครับผมขอประเดิมเลยนะครับ เสียงมาจากกกต.นะครับว่า ไอ้พวกมันนี่พยายามในการที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลมีการ เลื่อน กันวันเลือกตั้ง จากวันที่2ถัดไปอีก 2-3 เดือนโอ้โห มันจะอะไรกันนักกันหนา พี่น้องครับการเลื่อนการเลือกตั้งอย่าลืมนะครับว่านี่คือการที่จะยั่วยุให้รัฐบาลได้กระทำการผิดกฎหมาย และโดยเฉพาะ กฎหมายในมาตรานี้ถือว่าเป็นกฎหมายที่ร้ายแรง เป็นกฎหมายที่ไม่น่าจะมีใครที่จะกล้าเข้าไปสุ่มเสี่ยงต่อการเลื่อนการวันเลือกตั้งพี่น้องครับ เพราะว่ามันเป็นพระราชกฤษฎีกาเป็นกฎหมายสูงสุดครับพ่อแม่พี่น้องครับ คำว่ากฤษฎีกาคือกฎหมายสูงสุดเพราะฉะนั้นที่ตาไว้ในรัฐธรรมนูญ ก็มีการกำหนดอย่างตายตัวแล้วและเป็นพระราชกฤษฎีกาคือ เป็นการกำหนดมัดหมายของ องค์พระเจ้าแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงตาเป็นกฎหมายไว้แล้ว เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลจะไปเลื่อนนั้นหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะไปเลื่อนนั้น มันไม่ใช่หน้าที่ มันไม่ใช่หน้าที่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ทำไมประเทศไทย กกต.ไม่คำนึงเลยว่า คนในจำนวนหลายสิบจังหวัด ที่ไม่เอาด้วยกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคไอ้บ้าๆนี่นักการเมืองบ้าๆนี่มันไม่ลงสนามเลือกตั้งแล้วมันยังก่อกวนอีกแล้วทำไมไม่ปล่อยให้มันไปลอยแพมันออกทะเลไปเลยใช่ไหมพี่น้องครับ ทำไมไม่สนใจอะไรกับมัน ไอ้กกต.บ้าพวกนี้มึงมีหน้าที่อะไรมึงรู้จักหรือเปล่า กกต.แปลว่าย่อมาจากคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งมึงมีหน้าที่อยู่แล้ว มึงต้องทำงานให้สำเร็จที่มึงจะเป็นเกรงกลัวใคร กลัวมึงก็ไปฟังที่พวกพรรคประชาธิปัตย์พูดเป่าหูอยู่นั่นแหละ บอกว่าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวกูจะฟ้องให้มึงผิดกฎหมายด้วย มึงก็ผิด มึงก็ไปเข้าข้างพวกมันมึงก็ผิด มึงไม่ไปเข้าข้างทางรัฐบาลมึงก็ผิด แล้วมึงจะเอายังไงในเมื่อมึงมีหน้าที่ในการทำงานเพื่อความยุติธรรมเป็นธรรมแก่สังคมแล้วมีหน้าที่ทำการเลือกตั้งให้มันเกิดความยุติธรรม ไม่ใช่ว่ามึงไปคำลำเอียงเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และถ้ามึงไม่ทำงานมึงก็ผิดอีกเพราะอะไรพี่น้องครับเพราะเท่ากับว่ามึงละเว้นการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นข้อหาเหล่านี้มึงโดนแกล้งแน่นอนและเที่ยวขณะนี้ต้องบอกได้เลยว่าถ้ามึงไม่ทำงานโดยการขี้เกียจหรือมึงลำเอียงเข้าข้างกบฏ ไอ้พวกชาติชั่วทั้งหลายนั้นน่ะ มึงต้องโดนจับเข้าคุกแน่นอนพ่อแม่พี่น้องครับ ผมขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับจากคณะกรรมการกกต.ที่บอกว่าจัดการกรรมการจัดการเลือกตั้ง ผลที่สุดมันต้องแปลเลยฮะ พี่น้องแปลว่ายังไงกกต.สงสัยต้องแทนที่จะทำงานด้วยความขมักเขม้นรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง พี่น้องครับไม่ต้องไปสอนรัฐบาลเลยไม่ต้องไปสอนงานไม่ต้องไปขอบันเลื่อน เสร็จแล้วเขาจะได้สรรเสริญคุณของพวกมึงสรรเสริญการปฏิบัติหน้าที่ของพวกมึงคนทั่วทั้งประเทศไม่รู้กี่60 กว่าล้านคนรวมไปถึงต่างประเทศด้วยคนไทยในต่างประเทศเสร็จแล้วก็จะสรรเสริญพวกมึงว่าเป็นกลุ่มที่กล้าเสี่ยงตายกล้าลุยการทำงานนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเปรียบเป็นทหารก็เหมือนว่า ผู้บังคับบัญชาส่งให้ไปรบที่ภาคใต้มันก็ต้องไปจะตายหน้าที่ไหนวันไหนก็มันก็ต้องกล้าทำ มันต้องเป็นอย่างนั้นกกต.แต่ถ้ามึงไม่ทำจากกกต.ที่จะต้องว่ากลุ่มกล้าตายหรือว่าคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งมึงต้องแปลได้อย่างเดียวก็คือแก๊งกวนตีนใช่ไหมพี่น้องครับ มึงต้องแปลได้อย่างเดียวว่าแก๊งกวนตีนมึงจะทำอะไรมึงก็ไม่ทำสักทีผลที่สุดล็อกแตกล็อกแตก มาสอนงานรัฐบาลด้วยพอสอนงานรัฐบาลเสร็จก็ไปงอแงถ้ารัฐบาลไม่ วันนี้มีการรัฐบาลเรียกเข้าไปคุยด้วยนะกกต.แต่มันก็เกี่ยงไว้ ไม่เอาไม่เข้าไปไม่ไปคุยไม่ไปตกลงกันพอไม่ทอบ ทำไมไม่ตกลง ก็เพราะว่ากกต.มันก็เหมือนจะกดดันให้รัฐบาลนี่เลื่อนวันเลือกตั้งให้ได้พี่น้องครับนี่มันแปลว่ามันลำเอียงเข้าข้างฝ่ายกบฏแล้วมันต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์บอกว่า มึงต้องเลื่อนวันเลือกตั้งมึงต้องไปกดดันรัฐบาลนะกกต.พรรคประชาธิปัตย์บอกไว้สั่งไว้อย่างนี้มึงทำมึงช่วยกูหน่อยใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วถ้ากูเลื่อนวันเลือกตั้งมึงจะไปลงรับสมัครเลือกตั้งหรือไงไอ้พวกพรรคประชาธิปัตย์ บอกว่าไปกูจะไป แต่ที่จริงแล้วมันไม่ไปหรอกพ่อแม่พี่น้องครับมันจะหลอกกกต.ให้ไปกดดันขอเลื่อนวัน นะฮะเลือกตั้งจากรัฐบาลแล้วเสร็จแล้วมันจะกล่าวหารัฐบาลว่าทำผิดกฎหมาย นะฮะไปก้าวล่วงกับพระราชอำนาจพระราชกฤษฎีกาของพระราชกฤษฎีกาของพระเจ้าแผ่นดินเพราะฉะนั้นต้องขอบอกพ่อแม่พี่น้องว่า เรื่องอย่างนี้ละรัฐบาลทำไม่ได้กกต.มึงก็เลื่อนวันไม่ได้มึงจะบ้าหรือไงทำไมมึงไม่ทำงาน พี่น้องครับปัญหามันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเรื่องอย่างนี้ผมขอบอกไว้นะครับรัฐบาลเลื่อนไม่ได้เด็ดขาดอย่าไปแตะอย่ายุ่งมึงเป็นหน้าที่ของกกต.แล้วมึงจะทำอย่างไรเรื่องของมึงคนจำนวนส่วนมากหลายจังหวัดหลายสิบจังหวัดในประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องครับ มันยังไม่มีปัญหาเลยมีปัญหาแต่เฉพาะไม่กี่จังหวัดที่ภาคใต้ และมีปัญหาแต่เฉพาะคนกรุงเทพที่มาชุมนุมกัน ขณะนี้พี่น้องคนเสื้อขาว คนเสื้อขาวคนที่จุดเทียนในการที่เอาแสงเทียนส่องไปสู่จิตใจให้สว่างไสวเขาเรียกว่าเกิดปัญญากันขึ้นมาอย่าไปหลงโง่งมงายเดินตามหลังไอ้สุเทพม็อบกบฏพวกนี้ พี่น้องเหล่านี้มีจำนวนมากมายพ่อแม่พี่น้องครับ ผมขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าจำนวนประชาชนเหล่านี้มีมากมายที่ไม่เห็นด้วย นะครับออกหนังสือพิมพ์ลงข่าวมาทุกจังหวัดแทบทุกจังหวัดเลยนะครับ มีจำนวนมากมาย เขาเรียกว่าจุดเทียนชัยนี่เหมือนกับจุดเทียนวันที่5 ธันวา วันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงด้วย เยอะแยะไปหมดครับตามสถานที่ราชการต่างๆตามสถานที่ต่างๆที่เขานัดหมายกันไป นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการสบายใจได้ตบมือตัวเองหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ต้องไปกลัวอะไรก็พวกมันรออย่างเดียวให้รัฐบาล อย่าไปสนใจกับม็อบไอ้เทพเทกรอให้มึงปิดกรุงเทพไปก่อนวันสองวันมึงจะสร้างความรุนแรงมึงก็สร้างไปแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดูแลกันอยู่ว่าใครเป็นใครและมีกล้อง CCTV จับกันอยู่ทุกแง่ทุกมุมเพราะฉะนั้นถ้าใครก่อเหตุก่อปัญหาปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีหน้าที่ในการบันทึกภาพบันทึกไว้เรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยโน่นนะกูไปเช็คดูภาพประวัติของมึงไอ้นี่มึงน่าเข้าข่ายน่าจะเป็นโจรใต้ด้วยหรือเปล่าไอ้นี่มึงเข้าข่ายเนี่ยก็เป็นกาดของ ไอ้เทพเทือกกาดแล้วพวกนี้มีคดีติดตัวไหม เป็นคนที่ค้าขายยาเสพติดหรือเปล่าเป็นคนที่ขายของเถื่อนหรือเปล่าเป็นคนที่เจ้าของบ่อนหรือเปล่ามาเฟียอิทธิพลหรือเปล่าเช็คดูให้ละเอียดเรียบร้อยเลยครับพ่อแม่พี่น้องจับมันทั้งหมดต่อไปนี้เป็นการชำระล้างกรุงเทพมหานครนอกจากไม่มีพวกกบฏไอชาติชั่วนี้แล้วมันยังสามารถที่จะปราบการทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ว่าผู้มีอิทธิพลมาเฟียทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคนขายยาเสพติดด้วยรวมไปกับไอเทพเทือกสุบรรณเลยเรียบร้อยไปเลยโรงเรียนจีนหรือโรงเรียนไอเทพไปเลยใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไอ้ห่วง ผมขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะจัดรายการวิทยุอีก เพื่อที่จะบอกให้พี่น้องได้ไปทุกหัวละแหงให้ได้รับรู้และมีการลิงก์สัญญาณไปตามเครือข่ายตามที่เครือข่ายของกวป.นะครับสถานีวิทยุของพี่หนุ่มเขา ที่ขึ้นแม่ข่ายก็คือ 90.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง แล้ววันนี้นะครับมันมีข่าวมาว่า ไอ้กรม DSI หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยนายธฤตเพ็งดิษฐ์นะครับมีการในการที่จะทำสำนวนนะครับ ยื่นออกขอหมายจับ55 แกนนำของพวกกบฏไอเทพเทือกอีกแล้ว พี่น้องครับ โดยเฉพาะก็คือว่า ในข้อหามาตราที่113พี่ตู่ขึ้นมาบอกนะครับเดี๋ยวมีศิลปินซันซิโร่มาอีกแล้วแล้วก็ใครอีกก็มีนะครับนักปราศัยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่ใช่ว่าจะมียังมีผมคนเดียวนี่ผมมาขึ้นมาปราศัยยังไม่สรุปนะ ต้องขอบอกไว้ก่อนนั่งฟังกันไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับมันยังไม่ดึกด้วยเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจได้นะสถานที่ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลเราเรียบร้อยรวมทั้งการ์ดของเวทีนี้ด้วยไม่ต้องห่วง ถ้างานเวทียังไม่ปิดผมยังไม่สั่งปิด อย่าเพิ่งไปยุกอย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งไปลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกขยับไปไหนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงการบ้านการเมืองมันสำคัญมากกว่า พี่น้องครับ ผมขอรับประกันว่า วันนี้มันมีข่าวจาก DSI แล้วโดยเฉพาะธาริตเพ็งดิษฐ์นะฮะ มันโคตรที่จะโมโหมากไอสัตว์เอ้ยกูเป็นอดีตกูเป็นอธิบดีกรม DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะ ไอ้พวกมึงนี่ตอนที่ม็อบของไอ้เทพเทือกมาที่บุกมาที่กรม DSI ของนายธาริตเพ็งดิษฐ์เป็นยังไงฮะมันมีรูปของไอ้ธาริต ใหญ่ๆเลยขนาดนี้ รูปนะฮะตั้งไว้โชว์ไว้ มันเอาเท้าไปถีบเลยนะฮะเอาตีนไปถีบถีบถีบรูปหน้าของไอ้ธาริตเพ็งดิษฐ์ออกหนังสือพิมพ์ทั่วประเทศทั่วโลกพี่น้องครับ ปรากฏว่าไอ้ธาริตเพ็งดิษฐ์ หัวล้านกูเกาแล้วมึงเล่นกูเหลือเกินนี่กูโมโหเลยมึงเกาแล้วเกาอีกหัวล้านแล้วหัวล้านอีกธาริตเพ็งดิษฐ์ และมาวันนี้มันแถลงข่าวบอกว่า เตรียมประกาศจับแกนนำ55 คนในข้อหาที่ปลุกปั่นยุยงข้อหากบฏมาตราที่113และมาตราที่114นอกจากนั้นมาตราที่116นะครับพ่อแม่พี่น้องครับในฐานที่ยุยงส่งเสริมให้พ่อแม่พี่น้องกระทำการผิดกฎหมายนะครับตามสถานที่ต่างๆบุกยึดสถานที่ต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็มีมาตราที่125ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในฐานข้อหาร่วมกันสมคิดสมคบในการที่จะนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าทำผิดกฎหมายแล้วในการที่จะขโมยสิ่งของทรัพย์สินของทางราชการด้วยขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วยนะเยอะแยะหลายมาตรามากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เรียกว่าติดคุกแทบไม่หวาดไม่ไหวเลยไอ้พวกบ้าเนี่ยฮะพอลงจากเวทีหรือไม่ก็เลิกจากการเป็นม็อบแล้วนะผมบอกได้เลยว่า เฮ้ยสุเทพ อะไรพี่ อะไรพี่ตำรวจครับ สุเทพครับเข้าคุกเข้าคุกทำไมล่ะครับไอ้เหี้ยมึงมีคดีตั้ง 2,000 กว่าคดีนะเข้าคุกเข้าคุก ใช่ไหมพี่น้องครับ นี่บทบาทถ้ามันจบผมต้องบอกได้เลยนะเฮ้ย 2,000 กว่าคดีเลยไอ้สัตว์มึงไม่รู้หรือไง ก็มึงสลายเสื้อแดงเนี่ยบาดเจ็บไป 2,000 คดี ล้มตายไป99 ศพ แล้วเสร็จแล้วมึงโกงไว้ที่ไหนบ้างล่ะโรงพัก396 แห่ง โรงเรียนแล้วก็สปก 4-01 แล้วเอายังไงเนี่ย มันไม่มากมายถึง 2,000 กว่าคดีหรือไง โอ้ใช่ครับพี่ฮะแล้วจะให้ผมทำยังไงเข้าคุกเข้าคุกไปตายในคุกอะไรไอ้บ้า ใช่ไหมพี่น้องครับ แม้แต่อภิสิทธิ์ ผมก็บอกได้เลยว่าจะเป็นรับใช้กฎแห่งกรรมแน่นอนบาปที่ทำกรรมที่สร้างไว้ไม่รอดพ้นหรอกครับกฎแห่งกรรมคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดคนเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหลักการทางพระพุทธศาสนาหนีไม่พ้นเพราะนี่คือสัจธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้มาดีแล้วใช่ไหมพี่น้องครับ ผมกล้าพูดนะครับคนเราจะหนีกฎหมายไปที่ไหนก็แล้วแต่กฎหมายบางทีเนี่ยมึงหนีรอดได้20 ปีนะ พ้นไป20 ปีหนีไปรอดได้พอกลับเข้ามาปรากฏว่าตายเพราะกฎแห่งกรรม อยู่ลำบากตกละกรรมลำบากเพราะกฎแห่งกรรมเพราะกฎแห่งกรรมลงโทษใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก DSI นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยนายธาริศเพ็งดิตนะครับ มันก็เตรียมที่จะออกหมายจับแล้วนะฮะพอรู้แล้วว่าอีกหน่อยม็อบของกบฏสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะก็จะมีการอวสานต้องจบลงอย่างแน่นอนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับและนอกจากนั้นก็คือว่า ม็อบของนายสุเทพนะครับ จะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆหน่อยนะฮะเพิ่มสักมีการตายทุกวัน มีการยิงกันทุกวันรอดูพรุ่งนี้ก็ออกข่าวอีกมุมนั้นมุมนี้ พ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวก็มีระเบิดเฟี้ยงเข้าไป เพราะที่แน่นอนที่สุดมันเรียกได้ว่า ไม่สามารถที่จะทำให้รัฐบาลสั่งตำรวจหรือสั่งทหารเพื่อในการใช้มาตรการรุนแรงก็คือมาตรการในการปราบปรามก็คือประกาศภาวะฉุกเฉิน หรือประกาศกฎอัยการศึก ถ้าประกาศสภาวะฉุกเฉิน หน้าที่ที่คนจะต้องทำก็คือเจ้าหน้าที่ทหารทหารเรียนมาฆ่าคนครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ตำรวจเรียนมาในการปราบจลาจลนะฮะ ไอ้ว่าไงสุเทพ ฮะ หน้าดำตัวก็ดำอยู่แล้วไอ้ฮะนี่เป็นยังไงว่ามึงเนี่ยมาก่อกวนหน้าเวที บ้าเหลือเกิน กูก็เบื่อกับพวกมึงเนี่ย ไม่แล้วไม่เลิกบ้าและสุเทพเนี่ย ไปไปไปที่ไหนก็ไปไล่มันไปหน่อยพี่น้องครับ นะฮะหน้าดำยังตัวดำทั้งหมดเลยสุเทพเสือกสุบรรณเนี่ย <laughs> นะครับ ไล่มันไปให้ไกล <laughs> ไอ้เจ้าตัวปัญหาไอ้ตัวทำลายชาติบ้านเมืองนะครับ นะเอ้าจริงๆทำไมผมถึงเรียกว่าสุเทพ พรรคพวกมันก็ยังพูดผมไปฟังมันอยู่เรื่อย พี่น้องมวลหมาประชาชนที่มาร่วมชุมนุมกันนะที่นี้ เราจะต้องได้รับชัยชนะ รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะต้องออกไปอย่างแน่นอน วันนี้มีผู้มีประสบการณ์ถือว่าเป็นอาวุโสในการต่อสู้มาคือพี่หมาจำลองอ้าวว่าก็ไปนั่นเห็นไหม มันก็ทั้งหมดก็สรุปว่าเป็นหมาเหมือนกันใช่ไหมพี่น้องครับ มึงก็เป็นหมาด้วยสุเทพเห็นไหม อ้าวสรุปกันอย่างนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงครับพ่อแม่พี่น้องมึงจะรุนแรงมึงจะฆ่ากันยำแยงกันยังไงกูรู้พฤติกรรมมันมาหมดไม่ว่าจะตั้งแต่เสอ้ายมันเตรียมในการที่จะปิดประเทศแช่แข็งมาแล้ว ไอ้บ้าพวกเหล่านี้มึงก็จะต้มยำทำแกงยังไงจะปิ้งคั่วยังไงก็ว่ากันไป ใช่ไหมคนกรุงเทพไปเห็นดีเห็นงามเดินตามหลังมันไปปุ๊บ เสร็จแล้วถ้ามึงน้ำตาไม่ตกในมึงก็ไม่รู้สึกหรอวะ ถ้ามึงไม่เห็นฝาโลงมึงก็ไม่หลั่งน้ำตา <laughs> บอกไว้เลยที่คือคนกรุงเทพ ในยุคนี้เวลานี้ก็ดีเหมือนกันนะถ้ามันปิดกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเยาวราชและสีลมนะครับผมบอกให้ร้านทองนักธุรกิจระดับพันล้านให้มึงกลับมาจนอย่างกูบ้างวะ มึงจะได้รู้ว่าคนจนมันลำบากขนาดไหนใช่ไหมพี่น้อง แล้วกูจะได้รู้ถูกมึงอีกบอกมึงบ้าไหมล่ะ มึงรวยอยู่ดีๆนะมึงเสือกไปหลงกลไอ้เทพเลือกให้มันหลอกได้ผสมน้ำหน้ามึงสวยใช่ไหมพี่น้องครับ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงผมกล้าพูดเลยว่า ณสถานการณ์การเมืองวันนี้ขอให้ใจเย็นๆและรัฐบาลไม่ต้องไปสนใจอะไรกับพวกมันมันยั่วยุยังไงไม่ต้องไปสนใจโดยเฉพาะเรื่องการผิดกฎหมายผมบอกไว้เลยแล้วเป็นไม้ตายสุดท้ายของพวกมันด้วยถ้ารัฐบาลมีการไปทำผิดกฎหมายนะจบเลยจบเลยถ้ามันด่ายังไงยั่วยุยังไงก็ฟังเอาหูทวนลมกันไปจบพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมก็อยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องไปอีกว่า นะฮะ งบประมาณทหาร มีคนเขาบอกผมบอกว่าคุณสมศักดิ์ทำไมไม่พูดเงินงบประมาณทหาร ผมขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ งบประมาณทหารในช่วงของรัฐบาลนายพิสิทธิ์มีการแปรยติของงบประมาณทหารในจำนวนมากมายเมื่อก่อนนี้งบประมาณทหารได้แค่ 5,000 ล้าน 6,000 ล้าน แต่เริ่มตั้งแต่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะว่ามีการตกรางวัลให้กับทหารที่ไปยึดอำนาจให้จนทำให้รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาลเสร็จแล้วเป็นยังไงครับมีการแปรยติในงบประมาณของทหารได้ตั้ง 200,000 กว่าล้าน 300,000 ล้านพี่น้องครับจนนำมากระทั่งมีรวมทั้งงบผูกพันด้วยได้เป็นหลักหมื่นล้านนะครับ พี่น้องที่เคารพครับหลักเป็นหมื่นล้านหลายหมื่นขอไปมันเป็น 200,000 ล้าน 300,000 ล้านมันเป็นหลักถึงขนาดเป็นล้าน เป็น 1.5 ล้านล้านบาทแล้ว มันมากมายมหาศาลนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่โจรใต้ไล่ยิงประชาชนไล่ยิงพระเณรเถนชีหรือไล่ยิงข้าราชการตำรวจทหารต้องบอกได้เลยเพราะมันต้องการงบประมาณไปใช้จ่ายในทางภาคใต้ พี่น้องครับ และมันจะแต่งตั้งพวกลูกน้องมันคอยดูแลแต่ถามว่าโจรใต้มันยิงหัวหน้าลูกน้องมันหรือเปล่าไม่ยิง เพราะว่ามันรู้อยู่แก่ใจมันรู้วิธีการทำงานวิธีการในการที่จะเรียกเงินงบประมาณมากินมาใช้กัน นี่คืองบประมาณของทหารโดยเฉพาะเวลาที่มันปฏิวัติยึดอำนาจเสร็จมันจะของงบประมาณเยอะมากเลยเดี๋ยวก็ไปซื้อรถถังบ้างเดี๋ยวก็ไปซื้อเครื่องบินบ้างนะครับ เครื่องบินที่เพ่นเนี่ยเอามาก็เสร็จแล้วก็ใช้งานไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ยังไม่รู้ว่าใช้ได้กี่เครื่องกี่ลำ แล้วก็โดยเฉพาะรถถังที่ซื้อมาจากยูเครน ผมว่า คงไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วก็เครื่องอะไรครับพี่น้องครับเครื่องตรวจหาวัตถุระเบิด ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าเครื่องมือสะกดวิญญาณนะฮะ ดูแลหลุมการเลือกเขาไปหลุมฝังศพนะฮะ เครื่องตรวจวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่บอลลูนนะครับที่จะไปขึ้นสูงๆไปถ่ายมุมสูงหรือตรวจหาว่าโจรมันซ่อนอยู่ตัวอยู่ตรงไหนซ่อนตัวอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่างบประมาณทหารมีการใช้อย่างฟุ่มเฟือยมากในยุคของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะมีการตกรางวัลกันอย่างมากมายแจกโบนัสรางวัลกันเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงเวลาที่มันแปรยติในสภางบประมาณทหารกรรมาธิการนี่โอ้โหได้กันคนละหลายร้อยล้าน ต้องบอกได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะมีการแปรยติให้ทางทหารอื้อซ่าเลยนะครับต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับใครหลายคนอยากจะให้ผมพูดเรื่องงบประมาณทหารนะครับ ผมก็ต้องบอกได้เลยว่า ในยุคของนายอภิสิทธิ์นะครับ มันงบประมาณทหารมันใช้จ่ายไปเยอะแยะนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมอยากจะขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าขอให้ช่วยเหลือกันเสียสละกันให้มากๆให้ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษากันไว้ถ้าเราไม่รักษาไม่ดูแลแล้วใครจะมาดูแลล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถึงเวลาที่จะรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเราจะปกป้องเอาไว้ซึ่งอธิปไตยของพี่น้องปวงชนชาวไทยและจะต้องดูแลไปถึงชั่วลูกชั่วหลานกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องแค่นี้ก่อนนะครับเพราะมีศิลปินยังรออยู่และผู้ปราศัยก็ยังมีอยู่อีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับยังไม่จบนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะมีแต่ภาพลักษณ์ว่าสมศักดิ์มันพูดทีไรนะชอบสรุปเวทีหรือปิดเวทีแต่ยังไม่ใช่เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับเพื่อให้เวลากับคนอื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสต่อไปนะครับขอบพระคุณมาก